สรรคหรือมีปัญหาอะไรบ้างไหมอะพี่ตุลแล้วแบบเราผ่านมันไปได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับผมก็จะคือมีอุปสรรค ค่อนข้างก็จะมีตลอดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ เรื่องต่างๆที่ คือตอนแรกๆเนี่ยอุปสรรคที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเราไม่แน่ใจว่า คนไทยจะใช้หรือเปล่าเป็นเป็นสิ่งสิ่งแรกเลยแล้วก็พอเราเห็นว่าเออคนไทยเริ่มใช้เนี่ยอุปสรรคต่อมาคือว่าคนใช้มีอยู่แค่เฉพาะในตัวเมือง
ค่ะ อือฮะ อืม อืมมันไม่ได้ถูกแบบว่าไปสู่คนหมู่มากที่อยู่นอก
อืมครับผม ใช่ใช่
ตัวเมือง
เราก็เลยต้องพยายามคิดว่าเออเราจะสามารถเชิญชวนผู้ใช้ที่อยู่นอกเมืองให้มาใช้มากขึ้นแล้วจะทำยังไงให้เขาเข้าถึงเครื่องมือนี้แล้วทำไงให้คนเมืองเขาเข้าใจถึงปัญหาของคนนอกเมืองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นอุปสรรคที่เราคอยคิดคอยแก้มาเรื่อยๆแล้วก็มีแคมเปญต่างๆที่อาจจะเห็นเรื่องของโรงเรียนเล็กที่มีการรณรงค์ให้ยุติการยุบโรงโรงเรียนขนาดเล็กอะไรเงี้ยเป็นแคมเปญที่เริ่มพูดถึงอะไรที่อยู่นอกเมืองมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ลง ค่ะ อือฮึ
สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นอุปสรรคที่เราพยายามคิดแก้ไขพยายามปรับปรุงตลอดเวลาให้ ตัวผู้ใช้เองมีฐานที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นในขณะเดียวกันก็พยายามปรับปรุงเครื่องมือเพราะว่าเครื่องมือยัง
ค่ะ
ต้องคือยังต้องพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับตัวเว็บ
อือฮึ
Change เองเนี่ยก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำโดยเฉพาะปีนี้เรื่องของการทำให้
ค่ะ
Change เป็นเว็บมือถือเป็นมีมีแอปมีอะไรเงี้ยทำให้การรณรงค์ง่ายขึ้นเพราะเพราะเราค้นพบว่าเรามีการทดลอง
อืม ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยคนจะลงชื่อผ่านมือถือแล้วก็เริ่มแคมเปญผ่านมือถือมากขึ้นอืมครับผมเป็นสิ่งที่เราต้องคอยปรับ
อือฮึ ค่ะ ก็คือเหมือนเราก็ยังต้องพัฒนาตัวระบบแล้วก็
อยู่เรื่อย
ต่างๆทำให้คนเนี่ยรู้หันมารู้จักแล้วก็ใช้เครื่องมือนี้เป็นกันมากขึ้นใช่ไหมคะพี่ตุล
อืม ใช่ครับ
You know, this act alone will not bring back those who've lost, but uh, it will honor their memory by making a real difference.
It's been twenty years since a woman has asked the tough questions during a presidential debate, but that
We knew that that had to change because it's just not right that in twenty twelve women should still be on the sidelines and missing out from important positions like this.
We are here for the second presidential debate, a town hall.
Fast food companies like McDonald's, Burger King, Taco Bell, they've taken it out, but the government is still feeding it to our kids.
ตัว Change เองเนี่ย ยังเราก็ต้องไปต่อนะครับในเรื่องของตัวเครื่องมือเองในเรื่องของผู้ใช้คือเราอยากให้ ทุกคน ตื่นเช้าลุกขึ้นมารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเออนึกถึง Change เราสามารถลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในส่วนตัวแคมเปญเองที่สำเร็จได้เนี่ยนะครับเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเราทำให้เรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องการสร้างความดีไม่ใช่เรื่องยาก เราทำให้มันเป็นเรื่องง่ายที่คนเข้าถึงได้และคนทุกคนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ตรงเนี้ยมันทำให้เรื่องต่างๆมันประสบความสำเร็จความที่มันไม่ซับซ้อนและมันและมันง่ายแล้วก็การทำความดีมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากสามารถทำได้ได้ง่ายตรงนี้ครับเป็นส่วนที่ทำให้มันสำเร็จ
และในเรื่องของอุปสรรคอะค่ะเรามีแบบได้รับแรงกดดันจากอำนาจมืดอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นบ้างไหมอะ
ครับผมก็ คนที่เป็นผู้ถูกร้องเรียนนะครับหรือว่า
ค่ะ
คนที่เป็นผู้ที่เป็น ผู้ดำเนินนโยบายหรือว่า
อืม
ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาเราจะไม่ไม่แทบจะไม่ได้เคยเจออุปสรรคเลยเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็น เป็นเหมือนวิธีการต่อต่อตรงกับเขา
อืม
การสื่อสารกับตรงกับเขาทำให้เขาเห็นว่ามันมีปัญหาและการที่เขาตอบตอบกลับมาเนี่ยมันทำมันเป็นการสะท้อนให้เขาตัวเขาเองเนี่ยรู้ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยตัวเขาเองก็มันเป็นสถานการณ์ที่ประชาชนเป็นเหมือนประชาธิปไตยเส้นทางตรงนะครับสามารถที่จะเรสปัญหาขึ้นมาแล้วก็ผู้มีอำนาจก็สามารถตอบตอบกลับมาได้โดยตรงสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผลตอบรับมันมันมันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เราก็จะมองว่าแคมเปญต่างๆเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีอำนาจเนี่ยสามารถแก้ไข
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อื ม อือหือ
แล้วก็สิ่งที่เขาทำมันอยู่ในสายตาประชาชนเพราะฉะนั้นประชาชนจำนวนมากเฝ้าดูคุณอยู่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดแรงกดดันกับตัวผู้ที่เป็น
อืม อืม ค่ะ
ผู้ที่ถูก
คนที่ดำเนินนโยบาย
ใช่เองซะมากกว่าครับผมในส่วนของ
ค่ะ
Change เองเนี่ยเราก็เป็นเหมือน ตัวเว็บไซต์ในขณะเดียวกันก็บางทีก็ช่วยประสานงานให้มัน smooth ให้มันลื่นไหลนะครับระหว่างสองระหว่างเจ้าของเรื่องแล้วก็ผู้ที่ถืออำนาจ
ค่ะ อือหือค่ะ
ครับผม
แล้วก็เหมือนเคยเห็นงานครบรอบหนึ่งปีอะค่ะของเชน ทำไมเราต้องเหมือนมันเกิดที่มายังไงถึงจัดงานนี้ขึ้นนะคะพี่ตุล
ครับผมก็ เราทางทาง Change เนี่ยเปิดในเมืองไทยมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับพอ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาครบหนึ่งปีเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะคล้ายๆพาทุกคนที่เป็นผู้ที่เริ่มเรื่องรณรงค์
อือฮึ ค่ะ
ที่เป็นเป็นข่าวหรือว่าเป็นเรื่องรณรงค์ที่คนรู้จักนะครับ
ค่ะ
ให้มามามาเจอกันแล้วก็เป็นโอกาสให้เขาได้เล่าให้กับคนอื่นๆได้ฟังเล่าความประทับใจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วย
อืม อือฮึค่ะ อือฮึค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็ได้มีโอกาสทาง Change เองก็ได้มีโอกาสที่จะให้คนรู้จักคนเหล่านี้เพราะว่าเขาจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนธรรมดา
ค่ะ
ต่างๆไม่ได้เป็น
อืม
คนดังหรือว่าชื่อเสียงอะไรแต่ว่าใช่เขา
มีชื่อเสียงอะไรแต่เขาก็อืม
ลุกขึ้นมาทำแล้วเขากล้าทำเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็อยากให้
ค่ะ อือฮึ
คนรู้สึกตรงนี้ได้รับรับรู้ตรงนี้แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้เพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเขาเองนะครับเราก็เลยใช้โอกาสครบหนึ่งปีของเราเนี่ยมามานำเสนอตรงนี้
ค่ะ แล้วในช่วงหน้านะคะเราไปดูบรรยากาศของการครบรอบหนึ่งปีแห่งการเปลี่ยนหรือ One Year of Change dot org กันค่ะ
ก็อนาคตของ Change เองสำหรับ Change ในประเทศไทยนะครับก็คือ อยากให้มีการ ผู้ใช้มากขึ้นในสัดส่วนที่หลากหลายมากขึ้นคือปัจจุบัน Change มีผู้ใช้แต่ว่าเป็นคนที่อายุประมาณ ยี่สิบสาม ขึ้นไปคือคนไปทำงานแล้วสิ่งที่เราอยากเห็นหรืออยากให้เกิดขึ้นมากขึ้นก็คือมีนักศึกษามาใช้ Change มากขึ้นแล้วก็เราอยากให้ตัว Change เองเว็บเองเนี่ยเป็นเว็บที่ใช้ง่ายขึ้นทำให้คนเข้ามาแล้วสามารถเรียนรู้จากคนอื่นๆเรียนรู้จากกันและกันแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นจนในที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ Change เองอาจจะไม่ต้องมีก็ได้ตัวเขาเองสามารถที่จะรณรงค์และ เกิดความสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ